เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัย มันเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปี เพราะแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจ
ตามใจชอบ ที่ว่าง เก้าอี้ตัวละ20 บาทช่วยเหลือทางวัดเต้นกันยันเที่ยงคืน เพราะว่าสว่างไม่ได้เป็นงานติดต่อจะนอนคาเวที ถ้าเล่นกันอย่างมีสติไม่เสียสตางค์ ทุกครั้งไป กฐินก็มีไม่ต่ำกว่า12 หรือ 15 เวที 15 คณะ ทางวัดมีให้ เล่นอย่างมีความสุข สนุกกับ ผลงานของ กองเชียร์เพื่อนใหม่ น้ำเพชร รถเครื่องไปจอดในโบสถ์แม้จะนั่งดูลำวงก็มีเก้าอี้ให้นั่ง20 บาทนั่งได้ยันสว่าง รถยนต์วิ่งขึ้นไปข้างบนได้เลยที่สนามโบราณก็เปิดไฟไว้ กรุณาร่วมด้วยช่วยกันไปจอดในโบสถ์นาได้ บัตรรำวงก็มีทั้งบัตรเหมามีบัตรธรรมดา3 เพลง20 บาทให้1 ใบ20 บาท หมายได้เลยตอนนี้วิ่งขึ้นตรงมาเลย ทุกคัน ไม่เว้นกรณีใดๆ 125นะหมอหมดนะ ป้ายแดง2 คัน สบายใจโจร นั่งนี่ได้เห็นกันทุกคนทุกวัย เก้าอี้อยู่ฝามือนะตัวละ20 บาท หรือแล้วแต่ถวายทำบุญเข้าวัด เพื่อให้เป็นค่าน้ำค่าไฟแสงสว่างของในวัดในวัดในโบสถ์มีที่จอดไปจอดเลยอย่าไปจอดข้างนอกเนี่ย วิ่งตรงเข้าไปเลี้ยวขวามีไฟอยู่รอบโบสถ์เลยดูดิ เข้าไปแทรกจอดตรงนั้นจอดได้ยังไง อายเขาไหมนะ เป็นตัวอย่างที่ดีมากเลย ที่จอดมีไหมจอดนะน่าให้หายอีกคนนี้ คันนี้ต้องเก็บคันละ100ข้างนอกเนี่ยให้เข็ด ไม่ให้ความร่วมมือ รถยนต์จอดวิ่งขึ้นไปข้างบน ไปที่วัวลานก็ได้สนามวัวลานก็ฟ้าง ไฟก็มีไว้ให้แล้ว ส่วนรถเครื่องวิ่งเข้าไปจอดในโบสถ์หลังใหม่ได้เลย วิ่งขึ้นไปแล้วมีไฟเลี้ยว100 บาทบัตรเหมา เล่นได้ทั้งคืนยันสว่าง ที่เลยจากเที่ยงคืนไปนั้น ให้นักเต้นเต้นเอาเองนางรำกลับบ้านหมด เดี๋ยวก็ถินเจอกันอีกเพื่อนใหม่น้ำเพชรเตรียมตัวไว้แล้วก็คณะนางรำทุกท่าน 07 เพชรบุรี กรุณาช่วย มาขยับรถให้ด้วยจอดขวางทาง เห็นไหมประกาศแมป ขวางทางจราจรแล้ว กรุณาด้วยช่วยขยับด้วย ทั้งรถเครื่องบอกแล้วก็ให้จอดในโบสถ์ไม่ฟังแค่รถยนต์นะถ้าเป็นปิกอัพหรือไม่ใช่ปิกอัพก็รถยนต์บย1907กรุณา มาช่วยขยับขวางทางจราจร จอดให้เข้าวงเข้าคันเลยถึงจะไม่ต้องประกาศ
เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับในช่วงนี้กับจินตลีลาการร่ายรำส่งมอบจากน้องๆนางรำสาวสวยทั้ง9คณะ9เวที ประจำการของพวกเราตรงนี้ของเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชร ส่งมอบความสุขความสนุกทางด้านเสียงเพลงตลอด4 ชั่วโมงเต็ม มาพร้อมกับเครื่องเสียงซาวดีๆในวันนี้กับทีมงานพัชระอินเตอร์ ขออนุญาตกล่าวขอบคุณกันด้วยและกันนะครับในส่วนของท่านผู้ติดต่อประสานงาน รวมไปถึงพระเดชพระคุณหลวงพ่อที่ให้ความอนุเคราะห์สถานที่ตรงนี้ จัดกับมหรสพรำวงย้อนยุคในค่ำคืนนี้กันด้วย ตอนนี้และยินดีต้อนรับนะครับกับสาธุชนคนใจบุญทุกคนทุกท่านนะ จับจองที่นั่งนะครับให้สะดวกแก่การร่วมสนุกกันได้เลยในค่ำคืนนี้ ฝากเนื้อฝากตัวและผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีของเราไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ชื่นชอบสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทร 810094355กับสายร่องหัวใจใจดี ผ่านพ้นกันไปนะครับผมในบรรยากาศความสวยงามด้านหน้าเวทีในช่วงของการเปิดตัวเปิดวงกันด้วย เดินทางกันต่อครับผมในรอบนี้กับการร่ายรำถวายมือบูชาครูในรอบที่หนึ่ง จังหวะตะลุงนำเสนอในผลงานเพลง หน้าไม่ทันสมัย
หน้า คนรักเก่ามันเก่าจนขึ้นสนิม แม้จะยิ้มก็ยิ้มไม่ทันสมัย เพราะยิ้มไม่หวานน้องจึงได้พลานเปลี่ยนใจ ไม่เหมือนหน้าคนรักใหม่หวานเขาใส่บาดใจบาดคอ หน้า คนรักใหม่ คงไม่ชื่นใจแจ่มจันทร์ถึงเฝ้าฝันไม่ทันให้เข้ามาขอ น้องนางกนีพี่ไปเขาเชือดคอมากลัวผู้ชายหล่อๆที่มาต่อสอน้องก็เลยหนี เพราะหน้าพี่เก่าไม่ทันสมัยเหมือนเสื้อชั้นในที่ใส่มาตั้งร้อยปี เพราะแฟนคนใหม่ของมันไม่ชื่นใจ ละสิ น้องจึงเห็นพี่เป็นของที่ไม่มีราคา หน้าคนรักเก่า มันเก่าจนขึ้นสนิม แม้
เดี๋ยวนะครับตอนนี้รอบที่สองนะครับผมในจังหวะสามชากับผลงานเพลงชวนชม เจ้าช่อชวนชมลั่นทมหรือจะงามกว่า แม่ยอดกัลยาการดา ยายซ่อนกลิ่นหอมอยู่ในกระถางน้องก็ยังจะทอมอยู่บ้านเศรษฐีน้องก็มีเชื้อหม่อม หอมหัวละชวนดอมแก้มแม่หมอมละชวนดอมเด็ดดอม พี่เป็นคนจน หน้ามนหรือจะรักพี่ เจ้าช่อมาลี คนดีละกลัวพี่อกตรมพี่เป็นชาวสวนน้องก็ช วนให้ชมให้พี่ฝันหวานเดียวก็พานระทมดาวน้อยลอยลมให้รักพี่ลมจมรักกับดาว โอ้แม่เอวบางสำรวยเธอหรือจะมอง โอ้แม่เอวบางสำรวยสำอางชอ ว่าหนุ่มมือบอนวิงวอนอ่อนอ้อนเอาปากหวานจะเป็นหงเหินเขาเบาเงินว่าแม่คุณทูลหัวกลงจะกลัวลืมบ้านสวยอายนานาเจ้าคิดถึงบ้านจริงๆละเนอ เจ้าช่อชวนชมหน้าดมและชื่นชมแก้มอิ่ม ที่อยากจะชิมรอยพิมพ์รอยยิ้มแก้มเธอจะรักจะหลงหรือก็คงจะเจอจะฝันจะหวานเดียวก็พาละเมอ เพราะร้ายกันบันเรอคนเสื้อคนเสื้อเธอเรือ จะมอง ขอบคุณครับ ผ่านพ้นกันไปนะครับกับรอบรำถวายมือบูชาครูนะครับของพวกเราทีมงานเพื่อนใหม่น้ำเพชรและน้องๆนางรำทั้ง9คณะ9เวทีแล้วกันนะครับแต่ช่วงนี้ ขอรบกวนเวลาสักครู่หนึ่งแล้วกันนะครับผมในส่วนของการได้เรียงรายนามนะครับของน้องๆนางรำนะครับในแต่ละเวทีด้วยแล้วกันนะครับเริ่มต้นจากทางขวามือของผมนะครับ
All right, you ready?
Street Fighter 6.